เคยได้ยินคำนี้กันบ้างไหมครับ น้องหมาที่บ้านเบื่ออาหาร น้องหมาที่บ้านไม่ยอมกินอาหารเลย น้องหมาที่บ้านเบื่ออาหารมาก มีวิธียังไงทำให้น้องหมากินอาหารบ้าง คลิปนี้นะครับ ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอเลี้ยงบักหมามึนนะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับทำยังไงให้น้องหมากินข้าวนะครับผมทำยังไงให้น้องหมาไม่เบื่ออาหารนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมน้องหมาเยอรมันเชฟเพิร์ดนี้นะฮะตัวใหญ่มากนะครับผมพลังงานเยอะนะฮะทำยังไงจะให้เขากินอาหารไม่เบื่ออาหารนะครับผมน้องหมาสายพันธุ์นี้นะครับผมก็จะชอบกิจกรรมนะฮะชอบวิ่งเล่นชอบออกกำลังกายนะครับผมไม่ชอบอยู่บ้านเฉยๆนะครับผมถ้าท่านใดนะฮะเลี้ยงแบบอยู่บ้านเฉยๆนะครับคือกินข้าวแล้วก็นอนกินข้าวแล้วก็นอน การทำแบบนี้นะฮะจะทำให้เขาเบื่ออาหารได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าพลังงานเขาไม่ได้ระบายออกนะครับผมผมจะแนะนำง่ายๆเลยนะครับผมคือนะฮะพาเขาไปออกกำลังกายนะครับผมพาเขาออกไปเดินเล่นนอกบ้านนะฮะอย่างน้อยๆก็สามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็ฝึกพลังงานทางสมองเขาด้วยนะครับผมฝึกนั่งหมอบคอยขอมือหรือหากิจกรรมให้เขาดมเล่นนะครับผมสุนัขสายพันธุ์นี้นะครับผมหลักๆคือจมูกเขานะฮะพาเขาไปดมสถานที่ใหม่ๆเขาจะได้นะฮะรีแลกซ์นะครับผมผ่อนคลายนะฮะใช้สมองเขาด้วยนะครับผมบางครั้งหลายๆคนถามเข้ามาว่าปล่อยวิ่งเล่นเป็นสิบ สิบกิโลเลยวิ่งทั้งวันก็ไม่ยอมกินไม่ยอมเหนื่อยนะฮะไม่ยอมหยุดนิ่งนะครับผมจริงครับออกกำลังกายทางร่างกายถูกต้องแต่ว่ามีอีกข้อหนึ่งก็คือระบายพลังงานทางสมองนะครับผม เหมือนกับเรานะครับเหมือนกับมนุษย์เราเวลาทำงานเหน็ดเหนื่อย กลับมาทำไมเราเพลียทำไมเราอยากพักผ่อนนะฮะทำไมเราอยากทานข้าวนะครับผมเพราะว่าเราได้ระบายพลังงานทางร่างกายและก็สมองออก สุนัขน้องหมาก็เช่นกันนะครับผมก็ต้องมีการระบายพลังงานอยู่สองช่องทางนะครับคือพลังงานทางร่างกายแล้วก็สมองนะครับผมถึงจะทำให้เขานะฮะอยากทานอาหารนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นวิตามินซีนะครับบำรุงนะครับผมให้เขาอยากทานอาหารนะฮะเข้ามาด้วยนะครับผม นั่นก็คือตัวนี้นะครับผม แน็กซีนะฮะผมใช้ ให้เขากินอยู่บ่อยๆนะครับ มันจะบำรุงทั้ง ขนให้เงางามนะครับผมแล้วก็เพิ่มความอยากอาหารนะครับผมแต่ระวังอยู่ข้อหนึ่งนะฮะคือ เรื่องความอ้วนนะครับผมอาจจะทำให้น้องหมาอ้วน ได้ง่ายนะครับผม นะฮะเห็นไหมนะครับผมนี่เม็ดใหญ่เท่านี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดให้กินสองมื้อนะฮะเช้าเย็น ก็ให้ทานอาหารมื้อหลักนะครับคือมื้อเช้าแต่ถ้าท่านใดให้กินอาหารมื้อเดียวครับเป็นมื้อเย็นก็ให้กินได้เลยครับผมหลังอาหารนะครับสำหรับอาหารเม็ดก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำต้มผักแล้วก็น้ำต้มซุปกระดูกนะครับผม เทราดๆลงไปเพิ่มความหอมเข้าไปด้วยนะครับผมอกไก่อะไรอย่างนี้นะฮะเพิ่มความหอมเพิ่มความอยากให้เขานะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับอาหารของเจ้าโอเลี้ยงในแต่ละวันนะครับผมให้เขากินอะไรนะครับผมผสมอาหารยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับต่อไปก็นี่เลยน้ำต้มผักนะครับผม ที่ผมต้มไว้นะครับผม หอมนะครับผักก็จะมีอยู่ สี่ห้า ชนิด มีโหระพา มีดอกกระหล่ำแล้วก็ บรอกโคลีนะฮะ ฟักทองนะครับผมฟักทอง แครอทนะครับผมนะฮะ ก็จะ หอมๆนะครับผม น้ำต้มผักนะครับผม แล้วก็ผมก็จะเอามา สับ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  นะครับสับสับสับให้ละเอียดนะครับผมเพราะว่าโอเลี้ยง ของผมเป็นสายสายบาร์บดละเอียดนะครับ แบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเขาเคี้ยวไม่ค่อยเป็นนะครับผม ทีนี้ก็ หลังจากสับสับสับเป็นชิ้นละเอียดบดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเติมน้ำซุปเข้าไปได้เลยนะครับผม นะฮะเพื่อฮะ ให้หอมนะครับแล้วหรือน้องหมาบางท่านไม่ชอบกินน้ำกินน้ำน้อยนะครับผม ก็สามารถเติมลงไปในอาหารได้เลยนะครับผมเพื่อความหอมเพื่อความอยากนะครับผมเพิ่ม การอยากกินอาหารเข้าไปอีกนะครับเทน้ำซุปเสร็จแล้วนะครับผมก็ คนนะครับให้เข้ากันได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นอาหารเม็ดก็ได้เหมือนกันนะครับผม อาหารเม็ดก็ผสมแบบนี้ได้นะครับผม แต่ก็อย่าผสมเยอะนะฮะ เพราะว่าในอาหารเม็ดเขาคำนวณมาแล้วครับปริมาณในการกินต่อวันเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผม ถ้าเราเพิ่มเข้าไปก็อาจจะทำให้น้องหมาอ้วนได้นะครับ นั้นต้องควบคุมปริมาณอาหารเขาให้อยู่ในเกณฑ์นะครับผม หลังจากที่คนเสร็จเรียบร้อยเข้ากันเรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายของผมก็คือบำรุงด้วย ไข่ลวกนะครับผม ไข่ที่นี้ลวกประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับก็เหมือนไข่ลวกที่เรากินทั่วไปนะฮะ ไข่ลวกจะได้ประโยชน์สูงสุดมากนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกว่าเจ้าโอเลี้ยงจะกินหมดหรือไม่นะครับหลังจากไปวิ่งเล่นออกกำลังกายแล้วก็ฝึกระบายพลังงานทางสมองออกเรียบร้อยนะครับผมเราไปชมกันว่าโอเลี้ยงจะกินหมดไหมนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ พร้อมแล้วนะครับผมโอเลี้ยง หนึ่ง สอง สามกิน นะฮะ อยากมากนะครับผม เพิ่มความหิวกระหายนะฮะให้กับ น้องหมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เขาจะกินหมดไหมนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาทานไปเรื่อยๆนะครับผม ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ น้องหมากินเร็วไม่ดีนะครับผม ค่อยกินไปเรื่อยๆนะฮะ กินเร็วเดี๋ยวเขาจะอ้วกออกขย้อนออกมาเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้แล้วนะครับตอนนี้ก็ เหมือนใกล้จะหมดแล้วนะครับโอเลี้ยง ครับ แล้วก็จะกินแล้วก็เดินไปเดินมาอย่างนี้นะฮะ กินให้หมดเร็วเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมดจะหมดแล้วเนี่ยเร็ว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  เออ อีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวดูพี่มีแต่ผักเนี่ยมีแต่ผักเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  อีกนิดเดียว มีแต่ผักนะโอเลี้ยง เร็ว ตอนนี้ก็มีผักอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับเดินไปเดินมาอยู่นี่แหละโอเลี้ยง อืมเหลือผักอยู่นิดนึง เอาให้หมดเอาให้หมดเร็วๆ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละครับ ลีลานะฮะ โอเคก็น่าจะอิ่มแล้วครับโอเลี้ยงตอนนี้นอนแล้วนะครับผม นี่นะครับนอนแล้ว เป็นอันว่า อิ่มแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแค่นี้ นิดๆหน่อยๆครับผม พอได้ติดชามพอให้ได้ล้างนะครับ โอเคครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจะให้กินวิตามินซี บำรุงขนนะครับผมแล้วก็ทำให้อยากอาหารนะครับผมระวังอ้วนนะฮะ อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปก็ให้กินแค่ วันเว้นวันนะครับผมนะฮะหรือสองวันทีหนึ่งก็ได้นะครับผม เพื่อทำให้เขาอยากกินอาหาร มากขึ้นนะครับผมวิตามินซีดีต่อขนนะครับผมเงางามด้วยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมวิธีป้อนวิตามินซี เหมือนเดิมเลยอ้าปากขึ้นนะครับผมจับอ้าปาก แล้วก็ยัดลงไปลึกๆนะครับผมงับปุ๊บ ลูบ แลบลิ้น แลบลิ้นโอเคเก่งมาก ดีนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะง่ายนะครับผมป้อน ยานะฮะ เม็ดใหญ่ๆก็ป้อนได้นะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ วิธีการในการอยากให้น้องหมาทานอาหารไม่เบื่ออาหารนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าน้องหมาไม่ทานอาหารนะครับผมให้วางไว้ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วก็เก็บได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปง้อครับไม่ต้องไปสปอยให้ให้เยอะแยะนะครับผมแล้วเขาจะจดจำเองนะครับผมว่าต้องทานอาหารให้หมดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ